ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เคยเจอ moment แบบนี้กันไหมครับ ตั้งใจทำ IF มาอย่างดี อดอาหารมาทั้งคืนเลยนะ แต่พอตื่นเช้ามาปุ๊บ วัดค่าน้ำตาลในเลือด โอ้โห ทำไมมันยังสูงอยู่เลยเนี่ย คือมันเป็นปัญหาที่น่าหงุดหงิดแล้วก็ทำให้หลายคนสับสนมากเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนาสุดคาใจนี้ครับ ใช่เลยครับคำถามยอดฮิตเลย อดมาตั้งหลายชั่วโมง แล้วทำไมน้ำตาลตอนเช้ามันยังสูงอยู่ได้ เอาจริงๆคำตอบมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เรากินเข้าไปเลยนะครับ แต่มันซ่อนอยู่ในกลไกที่ซับซ้อนของร่างกายเรานี่แหละ เอาละมาดูกันเลยว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริง มันไม่ใช่เค้กชิ้นเมื่อวานนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ร่างกายเราแอบทำตอนเราหลับ สิ่งนั้นก็คือฮอร์โมนนั่นเองครับ และผู้เล่นหลักในเกมนี้ก็คือคอร์ติซอลครับ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าฮอร์โมนความเครียด จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกธรรมชาตินะครับ คือพอเช้าปุ๊บก็จะหลั่งออกมาปลุกให้เราสดชื่น ตื่นตัว แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้ามันออกมามากเกินไป มันจะกลายเป็นนาฬิกาปลุกที่โวยวายเสียงดัง แล้วก็ไปสั่งให้ร่างกายปล่อยน้ำตาลที่เก็บไว้ออกมาท่วมกระแสเลือดเลย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เจ้าคอร์ติซอลมันพุ่งปรี๊ดขนาดนั้น ก็ไลฟ์สไตล์เรานี่แหละครับตัวดีเลย ไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่สะสมมาเรื่อยๆ นอนไม่ดี นอนไม่พอ หรือแม้แต่นิสัยยอดฮิตเลยนะ ตื่นมาปุ๊บซัดกาแฟตอนท้องว่างปั๊บ โอ้โห อันนี้เหมือนไปราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยครับ กระตุ้นคอร์ติซอลเต็มๆ แต่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องเครียดไปนะครับ เพราะปัญหานี้มันมีทางแก้ แล้วก็แก้ได้ที่ต้นตอเลยด้วย เรามีเคล็ดลับง่ายๆ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมาก เรียกว่า 3 step reset ยามเช้า ที่จะมาช่วยเราคุมเจ้าคอร์ติซอลตัวป่วนนี้แหละครับ 3 step ที่ว่านี้ก็คือ 1. Grounding 2. Movement และ 3. Strategic Hydration เอาละเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่า แต่ละอย่างมันทำยังไงแล้วทำไมมันถึง work มาเริ่มกันที่ step แรก grounding ครับ อันนี้ง่ายแบบง่ายสุดๆเลย แค่ถอดรองเท้าแล้วไปเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า พื้นดินหรือทรายสัก 5-10 นาที แค่นั้นเลยครับ การทำแค่นี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการกดปุ่มสงบให้กับระบบประสาทเราเลยนะ ช่วยลดคอร์ติซอลได้แบบตรงๆ เป็นการสตาร์ทวันที่ดีมากๆครับ step ที่ 2 movement หรือการขยับร่างกายนั่นเอง คือพอเราสงบลงแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาปลุกกล้ามเนื้อของเราให้ตื่นขึ้นมา กินน้ำตาลส่วนเกินที่มันลอยฟุ้งอยู่ในเลือดเรานี่แหละครับ เลือกเอาเลยครับว่าจะเดินเร็วๆ สัก 20-30 นาที หรือจะไปยก weight ให้กล้ามเนื้อได้ทำงาน หรือถ้าเวลาน้อยจัด HIIT ไปเลย 5-10 นาที เป้าหมายหลักคืออย่างเดียวกันครับ คือบังคับให้กล้ามเนื้อดึงน้ำตาลไปใช้ซะ และ step สุดท้ายครับ การดื่มน้ำอย่างมีกลยุทธ์ คือตอนเช้าเนี่ยเราต้องดื่มน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ ให้เป็นน้ำอุ่นสักครึ่งลิตรถึงลิตรหนึ่งแล้วก็เติมเกลือดีๆ อย่างเกลือหิมาลัยหรือเกลือทะเลลงไปนิดนึง ย้ำว่านิดเดียวนะครับ เกลือนี่แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมเลย มันจะไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน แล้วก็ช่วยให้เซลล์เราดูดน้ำเข้าไปใช้ได้ดีขึ้น หรือถ้าใครมีน้ำซุปกระดูกติดบ้านนะ อันนั้นก็สุดยอดเหมือนกัน จำประโยคนี้ไว้เลยนะครับ ตอนเช้า ร่างกายต้องการเกลือไม่ใช่คาเฟอีน คือร่างกายเราต้องการเกลือเพื่อสร้างสมดุล ไม่ใช่คาเฟอีนที่จะไปสาดไฟให้ความเครียดมันลุกโชนขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาน้ำตาลสูงตอนเช้า ได้โปรดเลย อย่าเพิ่งดื่มกาแฟตอนท้องว่างเด็ดขาด เอาละทีนี้หลายคนอาจจะอยากรู้ว่า เฮ้ย ไอ้3 step ที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ ทำไมมันถึง work เราจะพาทุกคนไปดำดิ่งสู่โลกวิทยาศาสตร์เบื้องหลังกันครับคำตอบทั้งหมดอยู่ในระดับเซลล์ของเรานี่เอง ขอแนะนำให้รู้จักกับฮีโร่ตัวจิ๋วในร่างกายเราครับ ชื่อของเขาคือไมโตคอนเดรีย ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือเตาเผาพลังงานเล็กๆๆที่อยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ของเราเลย หน้าที่ของมันก็ง่ายๆครับ คือเปลี่ยนเชื้อเพลิงที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นพลังงาน ดังนั้นยิ่งเตาเผานี้มันแรง มันทำงานดี ระบบเผาผลาญของเราก็จะยิ่งดีเยี่ยมไปด้วย แล้วมันมีเรื่องที่เจ๋งกว่านั้นอีกครับ คือเวลาที่ร่างกายเราสับสวิตช์ไปใช้โหมดเผาไขมันเนี่ย มันจะสร้างสุดยอดเชื้อเพลิงพรีเมียมขึ้นมา 2 อย่างเลยนะ อย่างแรกคือน้ำเมตาบอลิก อันนี้คือน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดที่เซลล์เราสร้างขึ้นมาเอง กับอย่างที่ 2 คีโตนครับ เป็นพลังงานสะอาดที่เจ้าไมโตคอนเดรียโปรดปรานมากๆ มันเหมือนกับว่าเราได้ทั้งน้ำหล่อเย็นชั้นดี และก็ได้ทั้งน้ำมันเครื่องบินเจ็ตเติมเข้าไปในเตาเผาของเราพร้อม ๆ กันเลย แล้วไขมันในร่างกายเราล่ะ มันมีกี่แบบ หลักๆเลยนะครับ มี 2 แบบ คิดง่ายๆ คือมีไขมันจอมขี้เกียจกับไขมันจอมขยัน ไอ้เจ้าไขมันสีขาวเนี่ยคือจอมขี้เกียจครับ วันๆไม่ทำอะไรเลยนอกจากเก็บพลังงาน มีเตาเผาอยู่น้อยมากๆ ส่วนไขมันสีน้ำตาล โอ้โห นี่คือจอมขยันตัวจริง หน้าที่ของมันคือเผาพลังงานทิ้งเพื่อสร้างความร้อน แล้วในตัวมันนะ อัดแน่นไปด้วยเตาเผาไมโตคอนเดรียเลยครับ และนี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดของเรา คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า bridging effect พูดง่ายๆก็คือ เราจะไปปลุกไอ้เจ้าไขมันจอมขี้เกียจให้ลุกขึ้นมาขยัน เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นไขมันจอมเผาผลาญ มันเหมือนกับเราไป renovate โกดังเก่าๆ ที่เอาแต่เก็บของ ให้กลายเป็นโรงไฟฟ้าสุดไฮเทคเลยครับ สุดยอดไหมล่ะครับ โอเค เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่จะเอาทุกอย่างมาเชื่อมโยงกัน เอากิจวัตรตอนเช้ามาบวกกับการเลือกเชื้อเพลิงที่ใช่ เพื่อสร้างระบบเผาผลาญที่แข็งแกร่งแบบยั่งยืน และกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน อินซูลินเนี่ยมันคือสวิตช์หลักของร่างกายเลยครับ ที่คอยเปิดปิดโหมดเก็บไขมัน ถ้าอินซูลินถูกเปิดเมื่อไหร่ คือระดับมันสูงขึ้น สวิตช์เผาไขมันจะถูกปิดลงทันที ดังนั้นถ้าเราอยากเผาไขมัน เราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้สวิตช์อินซูลินมันเปิด หรือก็คือต้องคุมมันให้ต่ำอยู่เสมอนั่นเองครับ แล้วจะคุมอินซูลินยังไงล่ะ ก็ที่อาหารที่เรากินนี่แหละครับคำตอบง่ายๆเลย ลองปรับสัดส่วนดูนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาน้ำตาลสูงนะ ลองเน้นไปที่ไขมันดีให้เป็นพระเอกเลย สักประมาณ 60%ตามด้วยโปรตีนให้เพียงพอที่ประมาณ 20%แล้วก็จำกัดคาร์โบไฮเดรตให้เหลือน้อยกว่า 20%การทำแบบนี้จะเหมือนเป็นการบอกร่างกายว่า เฮ้ ไม่ต้องใช้น้ำตาลแล้วนะ ไปใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักได้เลย เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วการที่น้ำตาลในเลือดสูงตอนเช้า มันไม่ใช่ว่าเราทำอะไรผิดพลาดนะ แต่มันคือสัญญาณที่ร่างกายส่งมาบอกเราว่า เฮ้ เตาเผาพลังงานของเราต้องการการดูแลหน่อยนะ พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือ เราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเป็นผู้ควบคุมโรงไฟฟ้าพลังงานในร่างกายของเราเอง แล้วหรือยังครับ
มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ คือเราตั้งใจทำ intermittent fasting หรือ IF มาอย่างดีเลยนะ อดอาหารมาทั้งคืน กะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยระดับน้ำตาลต้องสวยแน่ๆ แต่พอหยิบเครื่องมาวัดเท่านั้นแหละ อ้าวทำไมมันยังสูงอยู่เลย มันน่าหงุดหงิดมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าความพยายามทั้งหมดของเรามันไม่ได้ผลเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันถึงกลยุทธ์ที่อิงหลักวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย เพื่อจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าที่มันดื้อด้านนี่แหละ ไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพนะคะ แต่เป้าหมายคือการปลดล็อกพลังงานให้เราทำงานได้เต็มที่ไปเลยทั้งวัน ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากเอกสารที่สรุปแนวทางปฏิบัติไว้ 3 ขั้นตอนง่าย ๆทำได้จริงในตอนเช้า พร้อมกับคำอธิบายแบบลึกถึงระดับเซลล์เลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ ต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่า ไอ้เจ้าตัวการที่แท้จริง ที่ทำให้น้ำตาลเราสูงตอนเช้าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราไปดูกันค่ะว่า 3 ขั้นตอนง่าย ๆ แต่ทรงพลังที่เราทำได้ก่อนจะกินมื้อแรกของวันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอเคค่ะ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมากๆในเอกสารนะคะ เขาบอกว่าต้นเหตุเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาหารมื้อสุดท้ายที่เรากินเมื่อวานจะทีเดียว แต่เป็นเรื่องของฮอร์โมนค่ะ ที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองในเช้านี้เลย
ใช่เลยครับ เขาชี้เป้าไปที่ตัวการหลักชัดๆเลย นั่นก็คือคอร์ติซอลหรือที่หลายคนอาจจะคุ้นในชื่อฮอร์โมนความเครียด คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ร่างกายจะหลั่งคอร์ติซอลออกมาตอนเช้าอยู่แล้ว มันเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกตามธรรมชาติ ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นตัว กระปรี้กระเปร่า ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ปัญหามันจะเกิดก็ต่อเมื่อ ระดับคอร์ติซอลมันพุ่งสูงเกินไป
สูงเกินไป แล้วมันมาจากอะไรได้บ้างล่ะคะ แค่เรื่องเครียดๆที่ทำงานเหรอคะ
ได้หลายอย่างเลยครับ ความเครียดสะสม การนอนหลับไม่พอ หรือแม้แต่พฤติกรรมที่เราทำกันจนชินเลย อย่างการตื่นมาแล้วคว้ากาแฟดื่มตอนท้องว่างทันที พวกนี้แหละครับคือตัวกระตุ้นชั้นดีเลย พอคอร์ติซอลมันสูงปรี๊ดขึ้นมา มันจะส่งสัญญาณเตือนภัยไปทั่วร่างกายเลยว่า เรากำลังอยู่ในภาวะฉุกเฉินนะ ตับก็จะตอบสนองทันทีเลยครับ ด้วยการรีบปล่อยน้ำตาลกลูโคสที่เก็บสำรองไว้ออกมาในกระแสเลือด เพื่อให้เรามีพลังงานไปสู้กับภัยคุกคาม ผลก็คือ แม้เราจะยังไม่ได้กินอะไรเลย แต่น้ำตาลในเลือดกลับสูงขึ้นมาซะอย่างนั้น
โห ฟังดูแล้วเหมือนร่างกายเรากำลังเข้าใจผิดไปหมดเลยนะคะเนี่ย แสดงว่าการที่เราพยายามจะอดอาหารให้นานขึ้นไปอีกเพื่อให้น้ำตาลลด มันอาจจะยิ่งทำให้ร่างกายเครียดแล้วคอร์ติซอลก็ยิ่งหลั่งหนักกว่าเดิม กลายเป็นว่ายิ่งแก้ยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่เลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือจุดที่หลายคนพลาดกันเยอะมาก การแก้ปัญหาจริง ๆ จึงไม่ใช่การอดให้นานขึ้น แต่คือการเข้าไปจัดการกับสัญญาณเตือนภัยที่ผิดพลาดนี่แหละครับ ต้องทำให้ร่างกายรู้ว่า เฮ้ ทุกอย่างโอเค ไม่ได้มีเรื่องฉุกเฉินอะไร ซึ่งนี่ก็นำเราไปสู่กลยุทธ์ 3 ขั้นตอนง่ายๆ หลังตื่นนอน ที่ข้อมูลชุดนี้แนะนำไว้ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าต้นตอคือฮอร์โมน ไม่ใช่แค่การอดอาหาร แล้วแบบนี้เราจะเริ่มจัดการกับเจ้าคอร์ติซอลในตอนเช้าได้ยังไงบ้างคะ ในข้อมูลมีแนวทางแนะนำไว้ไหม มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่า grounding ครับ หรือถ้าแปลแบบตรงๆเลยก็คือ การเอาตัวเองไปสัมผัสกับพื้นดิน
เอาแค่ 50 นาทีเนี่ย มันส่งผลกับฮอร์โมนเราได้จริงขนาดนั้นเลยเหรอคะ มีกลไกอะไรอธิบายไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงๆ แล้วเบื้องหลังมันมีวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้รองรับอยู่นะครับ การที่ผิวหนังของเรา โดยเฉพาะฝ่าเท้าเนี่ยสัมผัสโดยตรงกับพื้นผิวธรรมชาติ อย่างเช่น พื้นดิน พื้นหญ้าหรือทราย มันมีประจุไฟฟ้าเป็นลบครับ ซึ่งมันจะช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัติของเราได้ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณตรงไปที่สมองส่วนที่ควบคุมความเครียดเลยครับ บอกให้มันสลับจากโหมดสู้หรือหนีที่คอร์ติซอลทำงานหนัก มาเป็นโหมดพักและย่อยที่ร่างกายรู้สึกสงบผ่อนคลายแทน ในข้อมูลเปรียบเทียบไว้เหมือนการทำสมาธิเคลื่อนไหวเลยนะครับ เป็นการเริ่มต้นวันที่บอกร่างกายว่าเช้านี้ปลอดภัยนะ ไม่ต้องตื่นตระหนก
อ๋อ พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการใช้ประโยชน์จากกลไกธรรมชาติของร่างกายเราเอง แต่ก็มีคำถามต่ออีกนิดนึงค่ะสำหรับคนที่อยู่คอนโดในเมือง หาพื้นหญ้าพื้นดินยากๆ จะทำยังไงดีคะ มีทางเลือกอื่นไหม
เป็นประเด็นที่ดีมากครับ ถ้าหาพื้นธรรมชาติไม่ได้จริง ๆ ข้อมูลแนะนำว่ากิจกรรมอื่นที่ช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกได้ผลใกล้เคียงกัน อย่างเช่น การออกไปรับแสงแดดยามเช้าอ่อนๆ สัก 5-10 นาที โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นกันแดดนะครับ เพื่อให้แสงเข้าทางจอประสาทตาไปรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพ หรือแม้แต่การฝึกหายใจช้าๆ ลึกๆ อย่าง square breathing คือหายใจเข้า 4 วิ กลั้น 4 วิ หายใจออก 4 วิ แล้วก็กลั้นอีก 4 วิ ก็ช่วยลดคอร์ติซอลได้ดีเหมือนกันครับ เป้าหมายคือการเริ่มต้นวันด้วยความสงบ ไม่ใช่ความรีบร้อน
โอเค เคลียร์เลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกคือส่งสัญญาณให้ร่างกายสงบลงก่อน ทีนี้พอเราจัดการกับฮอร์โมนเครียดไปเปลาะหนึ่งแล้ว แล้วน้ำตาลที่มันอาจจะถูกปล่อยออกมาลอยอยู่ในกระแสเลือดแล้วล่ะคะ เราจะจัดการกับมันยังไงต่อดี
นั่นคือเป้าหมายของขั้นตอนที่ 2 เลยครับ movement หรือการเคลื่อนไหวร่างกาย เมื่อเราทำให้ร่างกายสงบแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการใช้ประโยชน์จากน้ำตาลส่วนเกินนั้นซะเลย วิธีที่ดีที่สุดก็คือการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นเหมือนฟองน้ำดูดซับน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเราเนี่ย ดึงน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานครับ
การเคลื่อนไหวนี้ต้องหนักขนาดไหนคะ แค่เดินช้าๆ ไปรดน้ำต้นไม้พอไหม หรือว่าต้องถึงขั้นวิ่ง HIIT แบบเอาเป็นเอาตายเลย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเลยครับ ความน่าสนใจคือ แค่การเคลื่อนไหวเบาๆ ถึงปานกลาง ก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีมากแล้ว ตัวเลือกที่ดีที่สุดที่ข้อมูลแนะนำคือ การต่อยอดจากการ grounding มาเป็นการเดินเร็ว หรือ brisk walking สัก 20-30 นาที มันเป็นกิจกรรมที่ไม่หนักเกินไป แต่ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเริ่มดึงน้ำตาลไปใช้ แต่สำหรับคนที่มีเวลาน้อยจริง ๆ นะครับ การทำ body weight ง่าย ๆ ที่บ้าน เช่น squat วิดพื้น หรือการทำ HIIT สั้น ๆ แค่ 5-10 นาที ก็สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญแล้วครับ หัวใจสำคัญคือทำก่อนกิน เพื่อเคลียร์น้ำตาลเก่าออกไปก่อนที่จะรับของใหม่เข้ามา
สุดยอดเลยค่ะ ทำร่างกายให้สงบด้วย grounding ใช้พลังงานน้ำตาลเก่าด้วย movement มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ข้อมูลบอกว่าสำคัญไม่แพ้กัน คือการดื่มน้ำอย่างมีกลยุทธ์ หรือ strategic hydration ซึ่งเขาเน้นมากว่ามันไม่ใช่แค่การดื่มน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา แต่เดี๋ยวนะคะ ในเอกสารบอกให้เติมเกลือลงในน้ำเกลือเหรอคะ ดิฉันนึกว่าเราพยายามจะลดโซเดียมกันมาตลอด แล้วนี่ให้มาดื่มน้ำเกลือตอนเช้ามันจะดีจริงๆหรอคะ แล้วคนที่มีปัญหาความดันสูงล่ะคะ กลุ่มนี้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
เข้าใจความกังวลเลยครับ นี่เป็นอีกจุดที่ขัดกับความเชื่อเดิมๆของเราเลย แต่กลไกมันน่าทึ่งมากครับ ขั้นตอนที่ 3 strategic hydration คือการดื่มน้ำอุ่น อุณหภูมิใกล้เคียงร่างกาย ประมาณ 500-1,000 มิลลิลิตร แต่หัวใจคือการเติมเกลือคุณภาพดี ในปริมาณเล็กน้อยมากๆครับ แค่ประมาณ 18-14 ช้อนชาเท่านั้นเอง โดยเน้นว่าเป็นเกลือที่ไม่ผ่านการขัดสี อย่างเช่น เกลือหิมาลัยสีชมพู เกลือทะเล หรือเกลือดำ เพราะเกลือพวกนี้อุดมไปด้วยแร่ธาตุกว่า 80 ชนิด ไม่ใช่แค่โซเดียมคลอไรด์เพียวๆ เหตุผลก็คือ แร่ธาตุพวกนี้ โดยเฉพาะโซเดียมกับโพแทสเซียม มีบทบาทสำคัญในการช่วยต่อมหมวกไต ซึ่งเป็นผู้ผลิตคอร์ติซอลให้ทำงานเป็นปกติ มันช่วยลดระดับคอร์ติซอลที่สูงเกินไปได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ แร่ธาตุเหล่านี้เป็นเหมือนกุญแจที่ไขประตูเซลล์ทำให้น้ำที่เราดื่มเข้าไป ถูกดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ดื่มแล้วก็ฉี่ออกไปหมด สำหรับคนที่มีปัญหาความดันสูง การใช้ปริมาณน้อยมากๆ แค่ปลายช้อนชา และเลือกเกลือที่มีโพแทสเซียมสูงอย่างเกลือหิมาลัย มักจะไม่ส่งผลกระทบครับ แต่แน่นอนว่าควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเสมอ
โอ้โห เพิ่งรู้เลยนะคะว่าเกลือมีบทบาทลึกซึ้งขนาดนี้ แล้วในเอกสารเห็นพูดถึงน้ำซุปต้มกระดูกด้วย มันเกี่ยวข้องกันยังไงเหรอคะ
น้ำซุปต้มกระดูกนี่เหมือนเป็นขั้นกว่าเลยครับ ข้อมูลเรียกว่าเป็น super salt เลย เพราะมันคือสุดยอดของเหลวที่เต็มไปด้วยอิเล็กโทรไลต์และแร่ธาตุที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายตามธรรมชาติ ทั้งโซเดียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม แถมยังมีคอลลาเจนและกรดอะมิโนที่ช่วยบำรุงลำไส้ด้วย เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุดถ้ามีเวลาเตรียมครับ
แต่ดิฉันว่ากิจวัตรตอนเช้าของคนส่วนใหญ่ รวมถึงตัวเองด้วย มันหนีไม่พ้นกาแฟหรือชาเขียวร้อนๆสักแก้วนะคะ การดื่มน้ำเกลือแทนกาแฟนี่มันดูจะขัดใจคอกาแฟน่าดูเลยนะ
ประเด็นนี้ข้อมูลย้ำชัดเจนมากครับว่าสำหรับคนที่มีปัญหาน้ำตาลสูงตอนเช้าอยู่แล้ว ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนตอนท้องว่างอย่างเด็ดขาดเลย เพราะคาเฟอีนเป็นสารกระตุ้น มันจะยิ่งไปซ้ำเติมทำให้คอร์ติซอลที่สูงอยู่แล้ว พุ่งสูงขึ้นไปอีก เหมือนเรากำลังดับไฟแต่ดันราดน้ำมันลงไปเพิ่ม สิ่งที่ร่างกายต้องการในตอนเช้าเพื่อสร้างสมดุลคือเกลือและแร่ธาตุครับ ไม่ใช่สารกระตุ้น ไม่ได้หมายความว่าห้ามดื่มกาแฟไปตลอดชีวิตนะครับ แต่แค่เลื่อนเวลาออกไป ดื่มหลังจากที่ทำ3ขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว และอาจจะหลังมื้ออาหารมื้อแรกไปแล้วจะปลอดภัยกว่ามาก ผมเองก็เคยเป็นคอกาแฟตัวยง ตื่นมาต้องดื่มทันที พอได้ลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำเกลืออุ่นๆก่อน เชื่อไหมครับว่าการโหยคาเฟอีนตอนเช้ามันลดลงไปเยอะเลย แถมรู้สึกสดชื่นแบบนิ่งๆ ไม่ใช่แบบใจสั่นด้วย
ฟังดูแล้วกิจวัตร3ขั้นตอนง่าย ๆ นี่มันส่งผลกระทบที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ อยากรู้ว่าแล้วในระดับที่ลึกลงไปอีกที่ระดับเซลล์เลยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะทำไมการทำแค่นี้ถึงเปลี่ยนการทำงานของร่างกายเราได้ขนาดนี้
สิ่งที่น่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้แหละครับ กิจวัตรทั้ง 3 ขั้นตอนที่เราคุยกันเนี่ยไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันคือการส่งสัญญาณปลุกไมโตคอนเดรีย ซึ่งเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงาน หรือโรงไฟฟ้าที่มีอยู่ในเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกายของเรา ให้เปลี่ยนโหมดการทำงานครับ จากเดิมที่เราจะใช้พลังงานจากน้ำตาลที่เรากำลังจะกินเข้าไป ให้หันมาใช้ไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายเรา เป็นเชื้อเพลิงหลักแทน
การเผาผลาญไขมันนี่มันดียังไงล่ะคะ นอกจากเรื่องลดความอ้วน
เมื่อร่างกายเข้าสู่โหมดการเผาผลาญไขมันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มันจะสร้างผลพลอยได้ที่ทรงพลังออกมา 2 อย่าง ซึ่งข้อมูลบอกว่าเป็นสุดยอดเชื้อเพลิงสำหรับไมโตคอนเดรียเลย อย่างแรกคือน้ำเมตาบอลิก นี่คือสุดยอดของเหลวให้ความชุ่มชื้นเลยนะครับ เพราะร่างกายสร้างมันขึ้นมาเอง ภายในเซลล์ณจุดที่ไมโตคอนเดรียต้องการใช้พอดีเป๊ะ มันให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่าน้ำที่เราดื่มเข้าไปจากภายนอกเสียอีก อย่างที่ 2 คือคีโตน ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดที่ให้พลังงานสูง และเสถียรมากสำหรับสมองและร่างกาย เมื่อไมโตคอนเดรียได้รับทั้งน้ำและคีโตนพร้อมกัน มันจะทำงานเหมือนเครื่องยนต์ที่ได้รับการจูนมาอย่างดีเลยครับ
ในข้อมูลมีการเปรียบเทียบไขมันในร่างกายเราเป็นสองสีด้วยใช่ไหมคะ ไขมันขาวกับไขมันน้ำตาล เคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแต่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ มันเหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์เลยที่เราจะเปลี่ยนไขมันตัวเองได้
ใช่ครับ มันช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นมาก ไขมันสีขาวเนี่ย หน้าที่หลักของมันคือเหมือนโกดังเก็บของครับ คือเก็บสะสมพลังงานส่วนเกินไว้เฉยๆ ไม่ค่อยมีการเผาผลาญอะไรเท่าไหร่ ในขณะที่ไขมันสีน้ำตาล จะเป็นเหมือนเตาเผาพลังงานที่ active อยู่ตลอดเวลา ที่มันเป็นสีน้ำตาลก็เพราะว่ามันอัดแน่นไปด้วยไมโตคอนเดรียนั่นเองครับ และนี่ก็นำไปสู่แนวคิดที่สำคัญที่สุดจากข้อมูลชุดนี้ครับ คือกระบวนการที่เรียกว่า bridging ซึ่งเป็นนกลไกที่เซลล์ไขมันสีขาว ที่เคยเป็นแค่โกดังเก็บของเนี่ย ถูกกระตุ้นจากกิจวัตรตอนเช้าของเรานี่แหละ ให้สร้างไมโตคอนเดรียขึ้นมาใหม่ภายในตัวเองทำให้มันเปลี่ยนคุณสมบัติจากแค่โกดัง มาเป็นโรงไฟฟ้าที่ช่วยเผาผลาญพลังงานได้เหมือนไขมันสีน้ำตาลเลย นี่แหละครับคือกุญแจสู่การมีสุขภาพเมตาบอลิซึมที่ยืดหยุ่นและแข็งแรงในระยะยาว คือการเปลี่ยนร่างกายจากโหมดเก็บสะสม มาเป็นโหมดเผาผลาญพลังงาน
การเปลี่ยนไขมันขาวให้เป็นเตาเผาได้นี่มันสุดยอดเลยนะคะ แต่ก็สงสัยว่ามีปัจจัยอะไรไหมที่สามารถเข้ามาขัดขวางกระบวนการดีๆทั้งหมดนี้ได้ เหมือนเป็นตัวร้ายในเรื่องนี้เลยค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพใหญ่ ตัวร้ายตัวนั้นก็คือ อินซูลินครับ อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ทรงพลังมาก และหน้าที่ของมันคือสั่งหยุดการเผาผลาญไขมันโดยตรงเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหาร โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล ตับอ่อนจะหลั่งอินซูลินออกมา อินซูลินที่สูงขึ้นจะส่งสัญญาณไปทั่วร่างกายว่า หยุดเผาไขมันนะ ตอนนี้มีพลังงานใหม่เข้ามาแล้ว ให้เอาไปเก็บซะ ดังนั้นต่อให้เราทำกิจวัตรตอนเช้ามาดีแค่ไหน แต่ถ้ามื้อแรกของวันเราจัดเต็มด้วยโดนัทกับกาแฟหวานๆ ทุกอย่างที่ทำมาก็จะถูกเบรกทันทีครับ
แปลว่าสิ่งที่เรากินในมื้อแรกก็ยังสำคัญมากๆอยู่ดีสินะคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ ช่วงเวลาการกินหรือ eating window ของเราจึงต้องสอดคล้องกัน โดยต้องเน้นอาหารที่กระตุ้นอินซูลินต่ำ ตามที่ข้อมูลแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาน้ำตาลสูงก็คือคาร์โบไฮเดรตควรจะน้อยกว่า 20%ของแคลอรี่รวม เน้นโปรตีนให้สูงหน่อยที่ประมาณ 20-30%และที่เหลือก็เป็นไขมันดีจากธรรมชาติ เพื่อให้กระบวนการเผาผลาญไขมันที่เริ่มต้นไว้ตั้งแต่เช้า สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปแบบเอาไปใช้ได้ทันทีก็คือ เริ่มต้นวันด้วยความสงบ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้าเปล่า หรือแค่รับแสงแดดเพื่อลดฮอร์โมนเครียด จากนั้นก็เคลื่อนไหวร่างกายสักหน่อยเพื่อเคลียร์น้ำตาลเก่าออกไปก่อน แล้วก็ดื่มน้ำอุ่นผสมเกลือแร่ธาตุเพื่อปรับสมดุลและให้ความชุ่มชื้นถึงระดับเซลล์แทนการกระตุ้นด้วยคาเฟอีน แค่ 3 ขั้นตอนง่าย ๆ นี้ แต่กลับเป็นการวางรากฐานการเผาผลาญพลังงานไปเลยทั้งวัน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเรา จากที่เคยหมกมุ่นแค่ว่า มื้อเช้าจะกินอะไรดี มาเป็นการให้ความสำคัญกับการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับวันใหม่ก่อนเป็นอันดับแรก มันคือการส่งสัญญาณที่ถูกต้องให้กับโรงไฟฟ้าในเซลล์ของเราตั้งแต่เริ่มต้นวัน ซึ่งจะส่งผลดีต่อเนื่องไปตลอดทั้งวันอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เน้นเรื่องกิจวัตร 3 ขั้นตอนในตอนเช้าเป็นหลัก แต่ในเอกสารก็มีการพูดถึงเทคนิคเสริมอื่นๆ แวบๆเหมือนกันนะคะ เช่นการหายใจแบบ square breathing ที่เราคุยกันไป หรือการจัดการเรื่องการรับแสงในแต่ละช่วงของวันด้วย นี่เลยทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้ผู้ฟังได้กลับไปคิดต่อว่า ถ้าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมง่ายๆ แค่ประมาณ 30 นาทีในตอนเช้า สามารถเปลี่ยนโหมดการผลิตพลังงานในระดับเซลล์ของเราไปได้ทั้งวัน แล้วมันจะมีปัจจัยที่ไม่ใช่อาหารเล็กๆ น้อยๆ อย่างอื่นอีกไหม ที่เราอาจจะมองข้ามไปตลอด ไม่ว่าจะเป็นแสง อุณหภูมิ หรือแม้กระทั่งจังหวะลมหายใจของเรา ที่มันอาจจะมีพลังส่งผลกระทบต่อสุขภาพและประสิทธิภาพของเราได้มหาศาลไม่แพ้กัน